สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาทำการลุยแรงค์กัน ล่าสุดนะเป้าหมาย top 500 ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เหนื่อยมากนะ ก็ตีตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เดือดมากๆ บอกเลย ตื่นเช้ามานี่อันดับล่วงละนาวนะครับ เดี๋ยวไปไต่ใหม่ อยากขึ้นหลักร้อยอ่ะ <laughs> ให้ติด top 200 ก็โอเคแล้ว อันนี้เป็นกลัวจะเป็นฉลามว่ะเราตีไว โอ้โห งานเข้า <laughs> ตาแรกก็เจอฉลามนะครับ วัดดวงวัดดวง ต้องไปขุดทีมตีไวมาใช้ เพราะว่า2แท้งเนี่ยเอาลงยากมากว่ะ บางทีเอาฉลามไปงัดเนี่ยก็ได้นะ แต่ว่า มันยังมีโอกาสแพ้อยู่ ตีไวนี่ก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะเราเป็น2แท้งนะครับ อย่าพลาดอย่าพลาดทนไว้ทนไว้ ทนไว้ ไป ไป อัดยิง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  เสียดายที่บาวชูก้าดาวยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ในช่วงนั้นแม่งไม่ค่อยอยู่ โอ้เสียดายจัดเลย <laughs> ไปครับตานี้2-4นะครับ สวน อันดับเขา286นะครับทุกคน ไป จบแล้วมั้ง โอ้โห มันอึดจังวะ เฮ้ย อึดจังวะแก โอ้ไอไวเบอรี่เขาโคตรอึดอะทุกคน แตก แตก <laughs> โอเค ตาแรกผ่านไป เดี๋ยววันนี้กะว่าจะตีจนกว่า ตัวจะหมดเลยละกัน น่าจะได้อีกสักหน่อย ลุยต่อเลย ต่อมานี่มีแต่ Master 2 Master 3ทั้งนั้นเลยว่ะ คนนี้เป็นแกะพลังเวอร์วังมาก 800,000 กว่า ลองดูทีมเดิมไปก่อน ช่วงนี้คือ meta จะประมาณนี้ครับ 2 แท้งปิดตัวกลาง 2 ตัว ก็ เดาทางค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ถ้ามาทรงนี้จริงๆสามารถใช้ไอฉลาม ที่เป็นฉลาม summon ได้ หรือว่าจะเป็นฉลามคอตเต็ดก็ได้เหมือนกันนะครับ คอตเต็ดมันจะแบบ แอบแพ้ฉลามนิดนึง แต่ต้องยื้อเกมให้ได้ด้วย อ้าวโหเราก็จุกๆเหมือนกันนะ เกือบแพ้เหมือนกัน <laughs> โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ สวน ดูดิ ต่อยทีสตันทีนะครับ ไม่ให้กระดิกครับ <laughs> ดักช็อกว่ามึงฆ่ากูเถอะ เรียบร้อย เจอวันพันแมนเล่นงานไปนะครับได้มา5ถ้วย หลังๆนี่คือแบบมันเริ่มจะได้น้อยแล้ว ตั้งแต่คือหลัก top 500 มาเนี่ย แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรไฟล์ top 500 รีบๆเข้าเดี๋ยวช้ากว่านี้มันจะยากกว่าเดิมเยอะเลย แล้ว เดี๋ยวตัวใหม่เข้ามา arena อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับได้ข่าวมาแล้วว่าน่าจะเป็น summon ทีม summon จะกลับมาเฉิดฉายดังนั้นซากุระก็มีโอกาสที่จะกลับมาโหดนะ เพราะว่า ซากุระเวลาเจอ summon เนี่ยแม่งเถื่อนจริงว่ะทุกคนมันเถื่อนแบบเห็นได้ชัดเลย แล้ว พออัปเดตมาผมเดาว่าซากุระน่าจะเข้ามาในตู้ไมเลดด้วยดังนั้นก็ อาจจะกลับมาฮิตเตรียมลูกกวาดไว้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้ย อะไรวะ ไม่รอดนะครับเขาตึงจริงคนนี้ กะว่าจะชิวๆโอ้โหเจาะไม่เข้า สมกับระดับของเขานะครับ master 1แล้ว โอเค แตกตั้งแต่เนิ่นๆเลยวะ <laughs> เอาไม่อยู่จริง คือตอนนี้นะไม่มีทีมไหนที่ชนะได้ 100% นะครับมีทั้งแพ้ทั้งชนะปะปนกันไป เหมือนสู้กันที่ท็อปปิ้ง <laughs> ท็อปปิ้งก็ patch นี้ต้องยอมรับลดความเสียหายนี่กินขาดนะครับ ท็อปปิ้งอื่นคือแบบใช้น้อยจริงๆอย่างทีมเนี้ย ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ลดความเสียหายทุกตัวนะครับผ้าคลุมลงที่ บาวชูก้ากับไอ้เจ้า สมุนไพรครับทุกคน หรือจะลงที่ดาโกโก้ก็ได้นะ มันไม่ถูกไม่ผิดครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ความต้องการ ลงดาโกโก้ก็จะแบบ จังหวะสับจะเร็วนะครับ นี่ต่อยแตกไปโอเคหูเกือบแตกเหมือนกันทำไมเล่นไป <laughs> สี่ถ้วย สวยงาม เดี๋ยวดูดิ ขึ้นหลักร้อยยัง ขึ้นยังวะโอ้โห233วะ ไปแก้แค้นก็ได้ นี่เป็นตีไว อาจจะไม่มีตัวฮิวก็ได้นะเจอมาแล้วเหมือนกันแล้วแม่งโคตรเถื่อนอะ ตีไวที่ไม่มีตัวฮิวนะครับ อันนี้เป็นตีไวเหมือนกัน ขอลองเป็นเซตนี้ดีกว่าอันไหนวะ อ่ะ AK ตอนแรกใช้เป็นคอตเต้ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าพอดีคอตเต้ผมไปถอดท็อปปิ้งออกเอาแบบไปทำทีม summon กับ AK นะครับก็เลยอ่ะท็อปปิ้งไม่พอ เลยใช้ AK แก้ขัดไปก่อนดูดิว่าจะชนะได้หรือเปล่า ไหวไหมไหวไหม สู้เข้าไปสู้เข้าไป โอ้ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเอาวัดกันที่ตรงนี้แหละโอ้โหรอดนะครับโลแม่งออกมาตรงจังหวะจริงๆว่ะ สุดยอดสุดยอด เพี้ย นั่น ไปแตกนะครับ ผมว่าน่าจะได้สัก7ถ้วยหรือเปล่า เป็นไงโอ้6ถ้วยเอง <laughs> นะแต่มันก็ยังไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ด้วย เนี่ยคนมาตีเราเติมเลย อันนี้เป็นแกะนะครับเป็นทีมนี้ละกัน แกะ ต้องเจอกับราชินีกับเอแคร์นะครับเพราะว่าเขาไม่มีพาเฟ่แล้วก็ไม่มีสมุนไพรเน้นทำทีมแบบแก้ทางเขาโดยเฉพาะ เรามี สมุนไพรนะครับที่แก้ทางตัวกลางเขาตัวที่เขาปิดตัวกลางเนี่ยเป็นไปได้ทั้งราชินีคอเตสเอแคร์ไอราชินีกับคอเตสเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกปัญหาคือเอแคร์เว้ยถ้าเกิดมันสะสม damage ได้เยอะเนี่ยเข้ากลางเกมเขาได้กลางหนังสือทีเราก็ไม่รอดนะครับต้องยอมจริง เอแคร์ผมมองว่าเก่งแบบเก่งเวอร์วังจริง ต่อยแม่งเลย4ถ้วยให้ตายเถอะ <laughs> กว่าจะรอรีลองดูดิมีคนให้ตีนี่ว่ะไอคนเนี้ย ตีไวนะครับ กลัวเขาจะไม่มีตัวฮิวดิเฮ้ยแต่พลัง ไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่อาจจะมีตัวฮิวนะครับ ตัวไหนวะ สมุนไพร กับพาเฟ่เอ้ยไม่ใช่สมุนไพรพาเฟ่ต้องเป็นทับทิมสิตัวกลางนะครับ นั่นไงทับทิมโอ้โหมาแปลกว่ะลองดูลองดู มาโอ้โหเราก็จุกๆนะครับ <laughs> แต่ดีตรงที่ว่ามีพาเฟ่คอยแก้ทางไอ้ราชินีน้ำแข็งเขา ตบ เอ้ยฝืนไว้ฝืนไว้เราจะแตกเราจะแตกใจเย็นอุ้ยบาชูก้าโอ้โหรอดรอดนะครับโล่กลางทัน <laughs> ถ้าโล่ไม่กลางเนี่ยมีเสียว ไป เมื่อคืนนี้ตีตั้งแต่แบบ5 ทุ่มมั้งดูบอลไปตีไป บอลก็ลุ้นเกมก็ลุ้น <laughs> เพลิดเพลินจริงๆชีวิต กดไปอีก5ถ้วยนะครับ เฮ้ย197แล้วเว้ยทุกคนทำสำเร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ลองทีมกันไปเรื่อยเปื่อยดีกว่าผมอยากจะลอง summon ไอ้ summon ทับทิมฉลาม แล้วก็ summon แบบ ที่ใช้น้ำตาลหิมะด้วย อยู่ไหนวะ ทีมนี้นะครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะเป็นซีรอนนะพลังหลัก 900,000 เลย แต่เขามี A แคร์ว่ะทุกคนตัวหลังก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวฮิวเปล่า มี A แคร์ ต้องใช้สมุนไพรไม่งั้นไม่น่ารอดว่ะ damage น่าจะหนักนะครับ สมุนไพรแทนทับทิมไปก่อน damage เราอาจจะขาดแต่ว่า น่าจะคุ้มค่ากว่าการใส่ทับทิมนะครับ เป็นนางฟ้าทุกคนตึงแน่ตานี้ ต้องรอดแล้วต้องรอดแล้วต้องรอดทุกคนวัดดวงวัดดวงตายซีรอนมึงตายเฮ้ยดักโกโก้อีกนิดเดียวนิดเดียว เอ้ยโอ้ยตบไม่แตกนะครับไม่กลัวเว้ยมา พ่นต่อพ่นต่อ <laughs> ชนะเว้ย ก็เดี๋ยวไอตัวช็อกโกชิปเข้ามาใช่ไหมครันช็อกโกชิปเข้ามาเนี่ยทีม summon น่าจะกลับมาคึกคักนะครับใครอยากเล่นเนี่ยเตรียมตัวหาท็อปปิ้งมาทำได้เลย แทนที่ได้หลายตำแหน่งแน่นอนเผลอๆนะแทนฉลามหรือไม่ก็ แทนน้ำตาลหิมะได้เลยแต่ว่าตอนนี้ตั๋วหมดนะครับ เดี๋ยวไปแลกตั๋วกัน ตู้ไม่เลทเว้ย ตอนแรกกะว่าจะเติมเดี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนรอดูวันที่27เลยเขาจัดเต็มทีเดียวนะครับอยากจะแบบ อัพวิจัยอะตอนนี้กำลังบ้าวิจัย หาอิดออโรล่าอยู่ <laughs> อิดออโรล่าล่าสุดนะครับเมื่อวานมันเป็นคูณ5นะก็ได้มาหลายชิ้นมันจะคูณ5ประมาณ2วันติดนะครับทุกคนไอเนี้ย ให้รีบไป ทำกันวันที่มันคูณ5คุ้มค่ามากครับมา4 3ครับ2 1มาเลย คอเต้อ๋อเจอคอเต้ด้วยทุกคนเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอคอเต้อ๋อ คนนี้ฉลามแน่เลย แหมเจอเหยื่อเจอเหยื่อ อัด damage ใส่เขานะครับท็อปปิ้งเหมือนเดิมเลยเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนั้นเองไปย้อนดูกันได้นะครับ โดนมึงโดนมึงโดน เอ้าชิบหายแล้วครับ <laughs> โดนหลอกว่ะคิดว่าเป็นฉลามฟักทองโอ้โหพลังเขาเท่าไหร่วะไอเราก็ลืมดู งานเข้า เนี่ยเป็นข้อเสียของผมเลยคือแบบชอบดูแต่ทีมลืมดูพลังว่าพลังเท่าไหร่โอ้ยา โอ้โหอุตส่าห์มาได้ขนาดนี้ เจอแกงว่ะทุกคน <laughs> เศร้า ชีวิตมันเศร้ามาก เจอไอ้พวกนรกแกงนะครับ โอ้ย เนี่ยเลย ถ้าเป็นฉลามเนี่ยยังไงก็ชนะแน่นอนนั่นเป็นนางฟ้าเอแคร์คือจบเลย คนนี้ตีไวพาเฟ่พลังประมาณ 700,000 จริงๆไปใช้ไอเซ็ตคอเต้เหมือนเดิมก็ได้นะครับคอเต้ฉลาม2ฮิวเซตนั้นก็ฆ่าทีมพาเฟ่ได้ หรือจะไปใช้ฉลาม2ฮิว2แท้งทีมนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าผมเล่นเบื่อแล้วว่ะอยากลองทีมใหม่ๆบ้างอะ แพทที่แล้วยังไม่ค่อยได้เล่นทีมตีไวเลยก็เอาซะหน่อยละกัน เล่นแต่ฉลามมาโอ้โห2ซีซั่นติดแล้วมั้ง เนี่ยยังแบบอยากจับ summon มาให้มันโหดๆอ่ะรอให้มัน buff มากกว่านี้หน่อย จะเล่น summon ยาวๆและเล่นแต่ทีมเดิมๆก็เบื่อมากๆนะครับ จัดไป เรียบร้อย ดึงเกมได้ก็สวยงามครับ อุ้ย เขา196เรา201กลับไปหลักร้อยกันดีกว่า โอ้ เดี๋ยวอีก 2-3 วันเนี่ยกะว่าจะต้องไปแกะทีมไอ้ซากุระและอาจจะได้ใช้นะครับ เวลา meta summon มาเราก็ เอามาเล่นได้เลย น่าจะไม่ค่อยแบบ แตกต่างกับทีม summon ทั่วไปเท่าไหร่ ยกเว้นแม่งจะ buff โหดๆอ่ะเกิดมาแบบ เพิ่มพลังเพิ่มความเสียหายใส่ศัตรูอะไรเงี้ยโอ้ตายนะแบบนั้น <laughs> อ่ะลองดู summon นะครับ โชว์พลังใส่คอเต้ ขอแค่อย่าเป็น AK อย่าเป็น AK อย่าเป็น AK โอเคครับ เป็นฉลามกับพายฟักทอง <laughs> ตอนนี้หลอนมากเว้ย หลอน AK แม่งโกงอ่ะ มา มึงมา เจอ summon หน่อยพ่น ท็อปปิ้งมันไม่ค่อยพอว่ะ จะทำทีมอะไรก็ต้องแบบ แบ่งตัวนู้นตัวนี้แบ่งกันไป จริงอยากได้ลดความเสียหายแบบ 40% ขึ้นทุกตัว แต่ว่ามันทำไม่ได้เนี่ยสิโอ้ยพ่นไป ผมว่าเราน่าจะได้อยู่นะ ยื้อเกมหน่อย ยื้อเกมหน่อยอาหลามโดด เรียบร้อย เป็นไง พลัง summon นะครับ <laughs> โคตรเดือด สุดยอดมาก รอท็อปปิ้งเพิ่มก่อน บอกเลยว่าตึง เขาอันดับ100กว่าเองเนอะ110กว่า เจอ summon เล่นงานไป หมดยัง เหลือมา3ไม่น่าว่ะวันนี้ มา3เดี๋ยวลองดู แก้แค้นแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีเว้ย ทำไมวันนี้เราไม่เจอแท้งเดี่ยวเลยวะ ผมอยากลอง summon กับแท้งเดี่ยวมากเลยนะ แต่ว่าไม่เจอจริงๆ summon กับแท้งเดี่ยวก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างได้เปรียบนะ มันยื้อเกมได้ แล้วถ้าดึงเกมไปได้ในช่วงประมาณแบบปรับ damage แล้วว่าsummon จะค่อนข้างได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ต้องใช้ตีไวไปก่อน เจาะเข้าไหมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเล่นไปนะ อย่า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 โอ้ทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยแข็งจังวะ ได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว ขอร้องขอร้องขอร้อง ไม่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 อย่าอย่า ไวไวโอ้ยไวมันใจเย็น อุ้ยโอ้นี่ โคตรเศร้าเลยวะทุกคน ชนะหลักร้อย แพ้เกือบพัน แพ้หลักเกือบพัน เนี่ยชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรแน่นอนครับใครที่บอกทีมนี้ชนะนู่น 100% ชนะนี่ 100% ไม่จริงทางนั้นนะครับ พาเฟ่อันนี้ เซตนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนท็อปปิ้งเหมือนวันนั้นเลย ที่ปล่อยคลิปไปนะครับไปย้อนดูได้หรือจะใช้เป็นคอตเต้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าแล้วแต่ตัวที่เพื่อนๆปั้นเลยตอนนี้คอตเต้ผมไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งนะครับขออนุญาตใช้เอแคร์ไปก่อน ใจจริงก็อยากเล่นคอตเต้แหละแต่แม่งดาวน้อยว่ะทำไมบางคนแม่งได้ดาวเยอะจัง ดวงดีกันแท้ <laughs> เรามาดวงเกลือนะครับมีแค่2ดาวจะไปสู้ใครเขาได้ นี่แตกไปมึง ไปซะต่อยครับ ขึ้นสวรรค์ไปซะมัดแลนลูกรัก <laughs> สมัยก่อนอยากได้มัดแลนมากเลยเว้ยถึงขั้นเติมเปิดอะ พอได้มาแม่งไม่เก่งในช่วงแผนแรกๆนะครับเสียใจ ซีรอนไดมอนด์1ไม่เอา เดี๋ยวรีเลย จัดไป อ้าวตั๋วหมดนี่ว่ะ194นะครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วแป๊บหนึ่ง กำลังเพลิน150ไหวไหมวะวันนี้ แต่ว่ามันก็สำเร็จแล้วแหละ ได้แค่ไหนแค่นั้นละกันเอาไปสัก3ใบ3ตาสุดท้ายนะครับทุกคน เฮ้ยมีฉลามแน่ๆเลยวะใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยหรือจะเป็นคอตเต็ด อันนี้2แท้งปกติ2แท้งนะครับ เอาไงดีวะเนี่ยตีไวโอ้โห เลือกตีไม่ถูกนะครับทุกคนมีแต่เดือดเดือด <laughs> มาสเตอร์1ลองดู เดี๋ยวใช้เป็น2แท้ง2ฮิวเอแคร์ดีกว่าแต่แม่งมีสมุนไพรว่ะ อ่ะใช้ไปก่อนละกัน จริงๆถ้าเป็นสมุนไพรอ่ะแนะนำว่า เปลี่ยน A Care ไปใช้เป็นคอเต็ดเนี่ยน่าจะชนะได้ง่ายกว่านะครับแต่ นั่นแหละขี้เกียจมาใส่ท็อปปิ้งที่หลังเล่นไปก่อนดูดิว่ามันจะรอดไหม โอ้โหสะเทือนเลยมึงสะเทือนเลยมึงตอนนี้แม่งยากกว่าทุกคน น่าจะยากนะเอแคโอ้ตบเขาไม่เข้าเลยอะวัดดวง อย่าโอ้อุ้ยเฮ้ย <laughs> รอดนะทุกคน เฮ้ยจังหวะเรามันได้นะตัวฮิวเราเยอะกว่าวัดดวงเหมือนกัน ดีที่ว่าเอแคเราแบบไปฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งแล้วแม่งเหมือนเมื่อกี้โล่ติดปะ มองไม่ทันนะครับ ใครไม่ได้ปั้นเอแค ใช้คอเต้แทนได้นะครับย้ำเลย ดีเหมือนกัน คนนี้700,000อยากตีคนนี้ ไปอยากเล่น summon จังเลย จัดให้เขาหน่อย ตอนนี้กำลัง บ้านอนทับทีมนะครับนอนน่ารักมาก นี่ใช้เป็นแนวหน้าเลยครับพ่นขี้ใส่เขา ไปหิมะจัดการโอหิมะโดนกงสุลเล่นงานนะครับพ่นไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวมึงเจอกู โดดหลามป้าลุกเรียบร้อยตายไหมตายไหม อย่าเบาเบามึงเบามึงใจเย็นทีมกูไม่มีตัวแท้งใจเย็นใจเย็นอย่าเล่นงานกันใจเย็นๆหลามโดดเรียบร้อย คอเต้ดอคอเต้ดอ ฮิว เนี่ยมีการปรับ damage จากทัพทีมนะครับ โดดก็แรงตัว summon ก็ เดือดนะครับตีได้แรงขึ้น3ถ้วย เนี่ยถ้าเป็นคอเต้ใช้ทีมเนี้ยผมว่าชัวร์กว่าใช้ทีมตีไวนะเว้ย ลองไปปรับจูนดูนะครับ ใบสุดท้ายและ ขอเน้นๆ คนไหนตึง 2,200 เหรอ 2,000 2,200 เนี่ยแหละน่าจะโอเคสุดแล้วนะครับ โชว์พลัง summon คอเต็ดคอเต็ดโอ้โหเป็นคอเต็ดว่ะแต่ว่าไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่ไอ้เจ้า พายฟักทองนะครับงานเข้าเลย เอแคร์โอ้โหถ้าเป็นเอแคร์ก็แก้ได้นะครับโดยการเปลี่ยนสมุนไพรไปเป็น เปลี่ยนทับทิมเป็นสมุนไพรนะครับ จบแล้วมั้ง ดูดิโอ้โห ไม่รอดนะครับต้องเปลี่ยนนะ ดังนั้นระวัง เอแคร์ครับแพทนี้มันโกงจริง มันโกงจริงๆนะครับ โอเคมาได้ที่182ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย